สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องบิ๊กด้วยนะคะ ไม่ทักเดี๋ยวจะงอนอาจารย์นันอีกนะคะ บอกว่า อาจารย์นันไม่ชอบทักน้องบิ๊กนะคะ เอฟ ซี แอบน้อยใจนะคะ บอกอาจารย์นันนะไม่ทักน้องบิ๊กน้องบิ๊กน้อยใจกล่าวสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะคะนะ ก็อดใจไม่ได้นะคะ ที่จะมานะ เออหลายๆคนเรียกร้องนะคะบอกอาจารย์หวยอาจารย์เข้าหลายงวดมากเลยอ่ะ สงสารหนูเถอะนะคะ สงสารหนูเถอะให้ค่าขนมหนูเถอะนะคะนะช่วยหนู ช่วยหนูแบบ ให้มีทรัพย์มีโชคหน่อยนะคะ ก็เออเป็นไงบ้างคะเมื่อคืนวันลอยกระทงเนาะแล้วก็วันฮาโลวีนด้วยนะคะ ก็กราบสวัสดีลูกศิษย์ลูกหาแฟนเพจทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามผลงาน เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของเลขรัฐบาลกันนะคะ เดี๋ยวขอซาวเสียงหน่อยว่างวดที่ผ่านๆมานะคะ ว่าถูกมากสุดกันกี่งวดแล้วนะคะนะเมื่อคืนก็งวดที่แล้วก็มีถูกรางวัลที่ห้าด้วยนะคะแล้วหลายคนก็สามตัวเนาะสามตัวเต็มๆเลยนะคะ จากการทำนายดวงไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มาดูหน้าเพจนะคะ ก็ฝากติดตาม ผลงานของอาจารย์นันด้วยนะคะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ ที่ channel ต่างๆเนี่ยเอาผลงานของอาจารย์นันไปลงนะคะ ก็ก็อย่าลืมนะคะแคปรูปสวยๆนะคะ ไม่สวยเดี๋ยวจะงอนนะคะนะนะขอซาวเสียงหน่อยนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ย เออถูกเลขอะไรกันบ้างนะคะ ได้เลขอะไรกันบ้างนะคะ ก็ลองซาวเสียงกันดูนะคะเมื่องวดที่แล้วได้ห้าหนึ่งใช่ไหมนะคะเออมีได้เลขอะไรกันบ้างนะก็มีบางคนบอกอาจารย์ถูกสองงวดแล้วค่ะถูกสามงวดแล้วนะคะนะ อันถูกทางก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ไม่ได้จำเป็นอย่างนั้นคนดวงมันจะถูกอะซื้อยังไงก็ถูกนะคะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาจารย์จะชอบแบบว่าเวลาที่มาไลฟ์สดตอนเช้าวันหวยออกจะบอกเป็นวันนี้เป็นวันที่เช้าอันแสนสดใสนะเราจะได้สดใสกันตลอดทั้งวันเลย เลขเข้าตลอดเลยค่ะเลขอาจารย์นันขอบคุณค่ะเมื่อวานฮานอยก็แตกเหมือนกันนะคะนะมา รัฐบาลไทยในงวดนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอเตรียมกระดาษนิดนึงนะคะ ไม่คิดว่าจะมาไลฟ์แต่แบบเอ้ลูกศิษย์ต้องคิดถึงแน่ๆเลยนะคะ ถูกทุกงวดใช่ไหมถูกทุกงวดเนี่ยถูกสูงสุดกี่งวดสวัสดีเจสซี่สีด้วยนะคะสวัสดีพี่สีด้วยสวัสดีทุกท่านเลยบางคนแบบอาจารย์รู้จักแต่อาจจะอ่านชื่อไม่หมดนะว่าบางทีคนมาดูไลฟ์สดเยอะก็จะแบบอ่านไม่ได้หมดทุกคนนะคะรัฐบาลไทยในวันนี้นะคะ หนึ่งพฤศจิกาเนาะ สัญญากันก่อนวันนี้วันอาทิตย์นะคะก็หวยเนี้ยมันจะยาวไปจนถึงฮานอยเลยนะคะก็สามารถแบบเล่นได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะก็เออใครที่จับเล่นเลขต่างๆเป็นแบบเหมือนหวยชุดในวันนี้นะคะหวยทั้งวันเนี่ยก็สามารถเอาเลขกลุ่มพวกนี้ไปเล่นได้นะคะเลขอาจารย์เนี่ยตามไปถึงฮานอยเลยนะคะแล้วส่วนส่วนมากเนี่ยคือ เลขที่ให้เนี่ยจะแตะฮานอยสามตัวบ่อยมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปจับเล่นเลขกันดูรัฐบาลไทยในงวดนี้นะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะอาจารย์ให้เด่นไว้นะคะสวัสดีชอบกระเป๋าอาจารย์นันมาเฮงตลอดขอบคุณมากค่ะอะไรก็เฮงค่ะบอกเลยนะคะอืม อ่ะเดี๋ยวงวดนี้นะคะเราสายวิ่งรูดมีใครสายวิ่งรูดบ้างนะคะ ไม่ดราม่ากันนะคะขอไม่ดราม่าละกันดูดวงย้อนหลังเมื่อวานวันเสาร์ตรงมากค่ะเพิ่งล้มเจ็บหัวเข่านะคะก็ดูแลด้วยนะคะคิดถึงตลอดคิดถึงเหมือนกันนะคะมารัฐบาลไทยในวันนี้นะคะเด่นนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอกลับกล้องนิดนึงนะค่ะ ชัดไหมคะ รัฐบาลไทยเดี๋ยวขอขอเป็นออนันนิดนึงนะคะ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะวิ่งรูดนะคะห้ารองสองนะคะห้ารองสองนะคะเดี๋ยวเรามาดูในชุดห้ากันบ้างนะคะถ้าเราวางตัวเลขห้าอาจารย์ชอบห้ามากๆในงวดนี้นะคะที่รักขาสายวิ่งรูดจัดไป ห้านะคะ สายห้าจัด ห้าหนึ่งค่ะระวังมันมาได้อีกนะหมายถึงนะอันนี้คือแบบเราตัดไปแล้วนะคะก็อยู่ในวงวานของตัวห้านะคะที่เป็นเด่นของห้า capture ค่ะ แล้วก็สองนะคะ ก็จะมีสองอาจจะเยอะหน่อยนะคะเพราะว่า มันก็งามขจีเหมือนกันนะ เอางี้แล้วกัน เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวขอกลับรูปก่อน อาจารย์จะให้ชุดที่ลงไว้ในไลน์ ของ กลุ่มนะคะแต่ว่าตัวตัดที่อาจารย์ชอบมากๆเนี่ยอาจารย์อาจจะไม่ได้ลงหน้าไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวจะให้ลงตรงนี้แล้วกันเพราะว่าผลงานเราเนี่ย จะได้แบบเออเรามีหลักฐานในการไลฟ์สดละกันอ่ะเดี๋ยวเรา capture กันอาจารย์กลับรูปไว้ให้แล้วนะคะ เห็นชัดไหม รัฐบาลไทยในงวดนี้นะคะวิ่งรูดนะคะวิ่งรูดสายวิ่งรูดจัดเลยค่ะ ห้า สองนะคะชุดเด่นนะคะถ้าชอบห้าจัดห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า หกค่ะแถวสองจัดสอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดอันนี้หมายถึงว่าเจาะในแถวที่แบบเออมันเป็นตัวรูดใช่ไหมนะคะแล้วก็ชุดรองนะคะชุดรองก็จะเป็นเก้า หนึ่ง เก้า สองนะคะเก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก หนึ่ง หก เจ็ดแล้วก็แปด สามค่ะ capture ชัดไหมคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ แคปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ ที่รักงวดนี้อาจารย์เน้นห้ามากๆนะคะ ใครเคยติดตามผลงานอาจารย์เนี่ยมาเป็นสิบงวดหรือว่ายี่สิบงวดอะไรต่างๆก็ตามถ้าย้อนหลังในปีนี้บอกเลยว่าสูตรนี้เข้าดีมากๆและที่สำคัญสูตรนี้นะคะงวดที่แล้วก็เข้านะคะแล้วงวดนี้ห้ามีความโดดเด่นมากๆในงวดนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสายวิ่งรูดจัดห้าได้เลยนะคะบอกเลยเนี่ยสูตรที่อยู่ในกระในมือเนี่ยนะคะ <laughs> มีคนบอกแก้มอิ่มน่ารักนะอ้วนขึ้นใช่ไหมคะ <laughs> นะก็เลขห้านะคะเป็นเลขที่โดดเด่นแล้วก็เป็นเลขที่น่าสนใจมากๆในวันนี้นะคะงวดของรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนั่นเองนะคะห้ามีความโดดเด่นมากๆนะคะมีคนบอกไม่ชัดหรอเน็ตอาจารย์ก็โอเคอยู่นะชัดชัดเจนกันไหมคะนะ ห้าอย่าลืมนะคะห้าหนึ่งก็น่าสนใจห้าสองดังอยู่แล้วนะคะเจ๊ฟองเบียร์อะไรใช่ไหมเอออาจารย์เห็นอยู่ว่าว่าเขาให้ห้าสองมานะคะแต่เราอาจจะ มีคนบอกสามห้าหกจองเลขไอ้ไข่ไว้เอาไอ้ไข่ให้ห้าหกหน่อยแล้วกันเนาะเผื่อจะเผื่อจะให้โชคให้ลาบนะคะเออเผื่อจะได้โชคนะห้าหกจัดได้ค่ะห้าหกจัดได้นะคะเลขชอบของอาจารย์เข้าตลอดใช่ค่ะเลขชอบลงให้ในกลุ่มไว้หมดแล้วนะคะไลฟ์สดนี้นะคะเลขห้าน่าติดตามคุณอย่าไปทิ้งห้าหนึ่งมากนะงวดนี้หนึ่งมันก็มีความโดดเด่นเหมือนกันนะคะหนึ่งก็มีความโดดเด่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าไปทิ้งมันนะอย่าไปทิ้งมัน ถามว่าอาจารย์ชอบเลขอะไรบ้างให้ในกลุ่มไปแล้วรู้สึกว่าจะให้ไม่กี่หางเองนะเมื่อคืนนะคะเออให้ชอบจัดเลยเนี่ยให้ไว้แค่สี่หางเท่านั้นนะคะกับบนล่างนะคะก็ลองติดตามผลงานดู
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ลองติดตามผลเบรกเบิ้ลมีไหมมองว่างวดนี้ไม่น่าจะเบิ้ลนะคะไม่น่าจะเบิ้ล ฟังดีๆนะคะใครที่ติดตามไลฟ์สดนะคะห้า ห้าเนี่ยมันเข้าสูตรอาจารย์แบบเน้นๆเลยถ้าวิ่งรูดจัดเลยนะคะนะจัดเลยนะคะห้าเนี่ยมีความโดดเด่นมากๆอ่ะไอ้ไข่ให้ห้าหกหน่อยเนาะจะได้ให้โชคให้ลาภลูกศิษย์นะคะนะห้ามีความโดดเด่นมากและที่สำคัญห้าในวันนี้ขึ้นไปเป็นมหาอุดค่ะหลายๆคนจะแบบถามอาจารย์ว่าอาจารย์วันนี้มหาอุดมีอะไรบ้างห้าขึ้นไปเป็นมหาอุดในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ห้าน่ารักมากๆนะคะส่วนตัวเนี่ยอาจารย์ชอบเลข ห้าสามนะคะ ถ้าถูกแล้วอย่าลืมนะ เอออาจารย์ชอบเลขห้าสามนะคะห้าสามเนี่ยวันนี้น่ารักนะคะน่ารักน่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ใครที่เป็นสายแบบอาจารย์หนูชอบเลขหนึ่งอ่ะอาจารย์บอกว่าเลขหนึ่งยังมีความโดดเด่นอยู่นะคะจัด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดได้ค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เออหลักร้อยเหรอ หลักร้อยขอวางวันนี้คือเป็นเลขหกกับเลขสามค่ะนะคะเลขหกกับเลขสามถือว่าพูดในไลฟ์สดแล้วนะคะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้านะคะไม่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 เคยบิดเบือนในเรื่องของการออกผลแล้วก็การทำนายนะคะขอวางหลักร้อยที่วันนี้คือเลขหกกับเลขสามนะคะเลขหกกับเลขสามนะแต่อาจารย์ชอบเลขห้ามากๆที่รักขาโดยเฉพาะจริงๆถ้าอาจารย์ซื้อเนี่ยอาจารย์ซื้อห้าหกไว้แล้วนะคะโรตารี่นะคะห้าสามนะคะซื้อไว้นะคะก็ขอให้ทุกคนได้โชคแล้วกันนะคะเออได้เลขไอ้ไข่มาตรงกับออนันก็เมื่อกี้บอกไอ้ <laughs> เลขอั้นอีกแล้วเบื่อพวกแบบอั้นค่ะอั้นค่ะอั้นค่ะในกลุ่มมาให้ก่อนอยู่แล้วนะคะให้ก่อนที่มันจะอั้นอีกเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่าเลขอะไรที่มันไม่อั้นก็ไปติดตามผลงานในกลุ่มแล้วกันนะคะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเวลามาไลฟ์สดก็โดนบ่นโดนตำหนิติเตียนอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยแบบเออไม่ค่อยอยากจะออกมามากนะคะออกมาเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยเลขอั้นค่ะอาจารย์ เออบางคนไม่ได้ดูไลฟ์สดก็ด่าย้อนหลังว่า เออมึงให้ตอนไหน แบบมึงถูกหรือเปล่านั่นนู่นนี่บาบาบาแต่แบบบางคนไม่ได้ดูไลฟ์สดใช่ปะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากติดตามผลงานละกันอาจารย์ชอบห้าสามนะคะอาจารย์ชอบเอ่อระวังห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็มีเกณฑ์ออกได้นะคะเช่น เอ่อหนึ่งห้าสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ห้าบนหรือล่างดีหรอ ไม่รู้สิอาจารย์อาจารย์อาจารย์มองว่าล่างเนี่ยอาจารย์ชอบ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอ่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้าจัดไปข้างล่างหมดจะไม่ให้ก็ไม่ให้อีกแล้วนะถ้าเข้าก็ไปติดตามผลงานในกลุ่มกันอีกทีนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้านะคะชอบข้างล่างนะคะชอบข้างล่างนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้านะจ๊ะ เออเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้า ย้ำอีกทีนะคะ เลขห้านะชอบห้าสามถ้าถ้าใครจะเล่นห้านะ ห้าสองห้าสามห้าหก ห้าแปดได้ห้าสองห้าสามห้าหกห้าแปดถ้าใครชอบเลขห้านะคะ เออ อาจารย์ชอบห้าสายห้าจัดวิ่งรูดไปเลยแต่แบบห้าสองน่าจะอั้นแล้วแหละเพราะว่าเลขบันดังของอาจารย์ท่านอื่นใช่ปะแต่เราไม่รู้บางทีเลขเราอาจจะเข้าก็ได้บางก็เข้ามาทุกงวดอยู่แล้วนะคะอือจัดซะ อืม ได้ค่ะเก้าสี่สี่เก้าได้ค่ะย้ำอีกทีนะคะเก้าสี่สี่เก้าได้นะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยด้านล่างอาจารย์อาจารย์ชอบเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้านะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้านะคะ อ่ะเรา สามตัวกันบ้างนะลองไปหมุนตัวเลขลองกลับตัวเลขกันดูเนาะเช่น หกห้าสองนะคะ หกห้าหนึ่งอย่างเงี้ย สี่หนึ่งห้า ห้าหนึ่งสี่นะคะหรือว่าเป็นเจ็ดสามห้าก็ลองไปกลับตัวเลขเล่นดูอาจารย์จะไม่ไลฟ์สดแล้วนะคะ ไม่ไลฟ์สดแล้วนะคะก็อั้นค่ะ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 อั้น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 เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานในกลุ่มกันแล้วกันนะคะเพราะว่าเราลงก่อนที่เลขจะอั้นนะคะก็จัด ไปให้แล้วกันทุกคนนะนะคะอันนี้มาเป็นบอกเป็น guideline แนวทางในทุกๆงวดอยู่แล้วว่าอาจารย์ชอบเลขอะไรนะคะมีแนวทางเลขอะไรบ้างนะคะก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะถ้าใครชอบเลขสองจัดสองสี่ได้นะคะจัดสองสี่ได้นะคะจัดสองสี่ได้ จ้ะ นะ เออ ลอตเตอรี่มันก็ไม่น่าจะอั้นมันก็ลองไปหาดูคนมันจะถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่สองถูกสามตัวท้ายถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะส่วนตัวอาจารย์เป็นคนให้หวยให้หวยมาตลอดเข้ามาทุกงวดแต่ไม่ได้ซื้อดวงตัวเองไม่มี <laughs> เขาไม่ถูกเหมือนกันนะคะลูกศิษย์ถูกกันยกเลยยกเพจเลยแต่ตัวเองไม่ได้ซื้อนะคะบางทีซื้อไม่ได้กลับอะไรอย่างเงี้ยบางทีงานเยอะเบอร์ก็ไม่ได้ไม่ได้กลับเลขนะคะนะเพราะฉะนั้นมาเป็น guideline เป็นแนวทางนะคะก็ก็เอ่อฝากให้กำลังใจผลงานของอาจารย์นั้นด้วยนะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มนะคะอาจารย์ลงเลขชอบไว้แล้วแล้วก็เอ่อไม่ดราม่ากันนะคะเลขเนี่ยลงไว้ก่อนห้าวันนะคะแล้วก็มีตัวเลขชุดชอบอะไรต่างๆด้วยนะคะ สี่ห้า วัน capture อีกทีหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ ส่วนมากเรา ได้โชคมาเราก็ไปทำบุญต่ออยู่แล้วนะคะอาจารย์เป็นสายบุญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ดราม่ากันนะคะที่รักค่ะวันนี้ขอให้ไข่ให้โชคแล้วกันขอจัดไปก็คือห้าถ้าชอบอาจารย์ชอบห้าใช่ไหม อาจารย์จะจัด ห้าสามค่ะแล้วก็ห้าหก นะคะห้าสามห้าหก แต่ห้าสองมันอั้นแล้วก็ตัดไปแล้วกัน ห้าสามกับห้าหกถ้าชอบห้านะคะก็ขอให้ไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภกับทุกคนละกันยังไงฝากติดตามผลงานด้วยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มนะให้ไว้หมดแล้วนะคะให้ไว้หมดแล้วไม่ดราม่านะขอร้องนะมาทีไรดราม่ากันทุกทีเลยนะคะดราม่ากันทุกทีเลยนะคุณถ้า เอ่ออาจารย์ออกมาไลฟ์สดบ่อยๆมาให้หวยบ่อยจริงๆหวยอาจารย์เข้าตลอดนะคะใครอยู่ในกลุ่มคุณจะรู้ว่าฮานอยอาจารย์ก็เข้าทุกวันนะคะแล้วก็เอ่อตัวหุ้นอะไรต่างๆหวยก็เข้าถ้าอาจารย์ออกมาไลฟ์สด แล้วมาไลฟ์อยู่บ่อยๆมานั่นโน่นนี่ให้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ได้อยากดังนะคะอาจารย์ไม่ได้อยากดังอาจารย์ก็ให้แบบนี้ตลอดกับลูกศิษย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งดังมากเลขเลขยิ่งดังเนี่ยเลขยิ่งอั้นนะคะ เลขห้านะคะ ขึ้นไปเป็นมหาอุดค่ะ นะคะเขียนให้อาจารย์หน่อยเนาะ ห้าขึ้นไปเป็นมหาอุดนะคะวันนี้ราชาโชคมีทั้งหมดสามตัวนะคะ ราชาโชคมีทั้งหมดสามตัวคือเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขแปดค่ะเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขแปดค่ะ เลขสี่เลขหกแล้วก็เลขแปดนะคะ วันนี้ราชาโชคเยอะหน่อยนะคะ เลขสี่เลขหกแล้วก็เลขแปดค่ะอ่ะ capture อีกที บางคนมาไม่ทัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจ้า พาเฮงปังปุริเย่นะคะกลุ่มอาจารย์ชื่อกลุ่มพาเฮงนะคะจะได้เฮงกันทุกคนนะ อ่ะฝากอีกทีนะคะเลขห้าขึ้นไปเป็นมหาอุดนะคะเลขที่เป็นราชาโชคคือเลขสี่เลขหกเลขแปดนะคะเลขสี่เลขหกเลขแปดถ้าคุณอาจารย์บอกว่าห้าเนี่ยมันเด่นใช่ไหม ห้าขึ้นมาเป็นอุดด้วยจับถ้าคู่กับราชาโชคก็คือห้าสี่ห้าหกแล้วก็ห้าแปดค่ะห้าสี่ห้าหกแล้วก็ห้าแปดถ้าจับคู่จากราชาโชคนะคะราชาโชคก็มีความน่าสนใจมากๆย้ำอีกทีนะคะเลขห้าคือมหาอุดนะคะราชาโชคในงวดนี้คือเลขสี่เลขหกเลขแปด สี่หางที่ให้ไว้ในนั้นน่ะ อาจารย์จัดไปแล้วค่ะ จัดหนักไปแล้วนะคะก็ ลองไปติดตามแล้วกันอาจารย์ว่ามันมัน มันเด่นอะเออ ห้าสามอะเออ นั่นแหละตามนั้นแหละไปจัดซะแล้วเจอกันในกลุ่มนะคะแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกับฮานอยนะคะ อีกทีหนึ่งนะฝากติดตามผลงานอาจารย์นันด้วยนะคะไปก่อนนะคะวันนี้ปังๆมันๆทุกท่านเลยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย